ฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกตอนที่ห้าระดับชั้นเตรียมอนุบาลคุณครูสุนิตรามีอำนาจ ก็สวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้ก็กลับมาพบกับครูโบอีกแล้วนะคะสำหรับการฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกวันนี้เราก็พบกันเป็นคลิปที่ห้าแล้วนะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปฝึกท่องกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกท่องกันเลยค่ะเด็กๆฝึกท่องตามคุณครูนะคะมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอบฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองโอเคค่ะเด็กๆสำหรับการฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกในคลิปที่ห้าก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆก็อย่าลืมไปฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะแล้วกลับมาเจอกับคุณครูใหม่ในคลิปถัดไปค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ